สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษาประจำวันพุธที่ สาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่นค่ะ สำหรับในช่วงเช้าวันนี้นะคะ เราจะเริ่มต้นกันที่สำนักงานกศน.จังหวัดชัยภูมิ เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการดำเนินโครงการ กิจกรรม หก สัปดาห์ประชาธิปไตย รณรงค์เลือกตั้ง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรณห้องประชุมหนึ่ง สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดชัยภูมิค่ะ ดร.จรูญศักดิ์พุทธน้อย ผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดชัยภูมิ ได้มอบหมายให้นายรัฐวิทย์เสถียรรำ รองผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดชัยภูมิ พร้อมด้วยนางรุ้งลาวัลย์พิไลวงศ์ เจ้าพนักงานธุรการชำนาญงาน เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการดำเนินโครงการ กิจกรรม หก สัปดาห์ประชาธิปไตยรณรงค์เลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดชัยภูมิ ซึ่งจัดขึ้นโดยความร่วมมือกันระหว่างสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดชัยภูมิ กับหน่วยงานศึกษาธิการจังหวัดชัยภูมิ สำหรับกิจกรรมการรณรงค์ดังกล่าวนะคะ จัดขึ้นเพื่อให้นักเรียนนักศึกษา มีความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้อง เกี่ยวกับการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขและสามารถถ่ายทอดองค์ความรู้ให้กับคนในครอบครัว รวมไปถึงรณรงค์ให้ประชาชนออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมนี้ค่ะ